สวัสดีค่ะ พ้อๆ กับเม้งแดงชาแนลเนาะค่ะพี่น้องคะ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเนาะค่ะ กลับมาทำการตากข้าวเนาะค่ะ เดี๋ยวหนูแดงตากแต่เช้าแล้วค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าหนูแดงบ่มีเวลาเนาะค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้ก็สิทำการเก็บไว้ก่อนเนาะค่ะ เก็บไว้แล้วตอนเช้าก็จั่งสิมาเบยออกตากใหม่ค่ะพี่น้องคะ มาค่ะ มาช่วยหนูแดงเฮ็ดแหน่ค่ะพี่น้อง เมื่อยแฮงค่ะ สู้ๆ ค่ะ ไป ตอมไว้เนาะค่ะพี่น้องคะ หนูแดงก็สิกวาดตอมไว้จั่งซี้ละค่ะ เป็นคู่เป็นคู่ไว้เนาะค่ะพี่น้องคะ กวาดเก็บข้าวก่อนค่ะพี่น้อง กันน้ำหมอกเนาะค่ะ ต้องเก็บไว้ค่ะ แล้วมื้ออื่นก็เอาออกเบยตากใหม่อีกรอบสองเนาะค่ะ แดดที่สองค่ะพี่น้องคะ หนูแดงน่าจะตากหลายแดดอยู่ค่ะ ประมาณสามสี่แดดพุ้นละจ้ะ เพราะว่าสิเอาไว้ข้าวปลูกเนาะจ้ะ เม็ดข้าวก็งามงามพี่น้อง บ่มีดำเลยจ้ะ เหลืองอร่าม เม็ดข้าวที่นาหนูแดงเนาะค่ะ นี่ประมาณนี้ค่ะ บ่มีด่างมีดำเลยค่ะ เหลืองงามดีค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวปีนี้งามค่ะ ไปจ้า เดี๋ยวไปเก็บข้าวนำกันจ้ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้หนูแดงเฮ็ดกับลูกสาวสองคนเนาะค่ะ บ่าวเหม่งบ่อยู่ตามเคยค่ะ ไปจ้ะ ไปซอยกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลานที่สองแล้วแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ เกือบเป็นลมค่ะ ยาวแฮง โอ้ย ลานที่สองเสร็จแล้วค่ะ พู้นลานแรกตากอยู่หน้าเฮือนตาเนาะค่ะ อันนี้ลานที่สองค่ะ ไปจ้ะ ลานที่สองแล้วก็ต่อด้วยลานที่สามค่ะ เก็บข้าวนำกันเด้อค่ะพี่น้องคะ โอ้ย สิเป็นลม ลานที่สามเรียบร้อยดีแล้วค่ะพี่น้องคะ เหลืออีกลานที่สี่ค่ะพี่น้อง แล้วก็ลานที่ห้าอยู่ทางหน้าเฮือนเนาะค่ะ ทางหน้าบ้านค่ะพี่น้องค่ะ ไปค่ะ ตอมลานที่สี่กันค่ะพี่น้อง ปีนี้กะสิหมานแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวหม่องตากอาจสิมีหลายบ่องค่ะ อันนั้นลานที่ห้าเนาะค่ะ ลานที่สี่ค่ะ เดี๋ยวพักยกกันก่อนเนาะค่ะ ค่อยเก็บค่ะ พู้น ฮอดพู้นเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องคะ ลานสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ อันนี้เอาเก็บเข้าบ้านค่ะ เข้าไต่ใส่คาบ้านเนาะค่ะพี่น้องคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้หนูแดงก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้กันเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ไปรับชมคลิปหนูแดงกับบ่าวเม้งเด้อค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ